สวัสดีจ้า สบายดีเด้อ มื้อนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่า เกือบ 6 โมงเนาะแก้มเนาะ
จ้ะ
หน้าร้อน
6 โมงแล้ว
ร้อนมากเลย อาหารเย็นที่ nangnaree จะทำให้ลูกๆ กินในวันที่มิสเตอร์ฮอตเซียไม่อยู่วันนี้ คุณพ่อไปธุระจ้ะ
อ๋อ
พ่อไปธุระแป๊บหนึ่ง ก็กลับมาค่ำๆ สัก 2 ทุ่ม เราก็เลยกินข้าวก่อน เมนูวันนี้เราทำง่ายๆ ตำแตงหมูแดดเดียว แล้วก็ลวกเส้นมาม่ากับนู่นหมูแดดเดียว แม่ตากอยู่นั่นเลยจ้ะ <laughs> ว่าหมูแดดเดียวยังตากอยู่ จะตำแตงให้เด็กๆ กินนะจ๊ะ น้องแก้มพริกกี่เม็ดดี
สามเม็ดจ้ะ
มาเก็บจะกินบ่ มาเก็บกินได้ พริกนี่น่าจะบ่เผ็ดเนี่ย
3-4 เม็ดจ้ะ
มาเก็บก็กินได้นะบางทีนะ เอ๊ะ แม่มีกุ้งแห้งหรือเปล่าเนาะ ตำแตง เมื่อกี้แม่นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ ให้เลยเด้อ มา แก้มมาปอกแตงตรงนี้
จ้ะ
ตำง่ายๆ ใส่น้ำปลาร้า อันนี้แล้วก็มะนาวจบ nangnaree กลับไปปากอิง อยู่ปากอิงเป็น 2 อาทิตย์ น้ำหนักขึ้น 2 กิโลเลยจ้ะ อยู่กับป้าวอน แก้มบ่ต้องถ่ายข้างล่างเสยขึ้นกัน เห็นเหนียงแม่เลย
โอเค
มานี่นะ โอ้โห แอโรบิกอย่างหนักเลยค่ะ เผลอตัวไปหน่อย เผลอตัวแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะ เรื่องน้ำหนักนี่นะ
ให้มันดูมืดๆ อ่ะ
ดูมืดๆ กะ ย้อนแสงหรือเปล่าลูก
หมดใจอะ
อยู่นั่นแหละ แม่ล้างจ้ะ โอ้ มามักแตงโม มักเลน หรือมะเขือส้ม ใส่ไปเลย แม่กิน ปรุง แกมาดูในครกดิลูก นี่ น้ำปลาแดก
มันไม่เผ็ดอะไร
อุ้ย แม่นว่ะแก แม่นอันนี้บอกที่เขากินแล้วเขาว่าอร่อยนะ
ก็รู้นะ
ใส่นิดหนึ่งก่อน อ่ะ กินนิดหนึ่ง ลุกขึ้นเบิ่งอันตอนแม่สับ เออ เฮ้ยแกมทำอะไรอันเฮ็ดอันนี้ก็ แข่งทำอาหารนานแล้วนะเนาะ
นะ
ถ้าคุณพ่ออยู่นะคุณพ่อเขาชอบกินใช่ไหมมีตอนเซียอยู่นะคะ ก็จะ อาหารก็จะ เยอะหน่อย <laughs> เขาจะกินนั่นกินนี่เข้าไป แต่เราวันนี้เรา ง่าย ให้ตอนไม่สับแล้ว
อืมจ้ะ
มาเก็บก็ดูคลิปของหนุ่มเอ็มเพลงซีไม่ได้ดูนานมาพักหนึ่งแล้วค่ะหนุ่มเอ็มเพลงซีเนี่ย ตอนนี้เขาล้าน subscribe แล้วนะ
โอ
รู้สึกว่าพี่หนุ่มกับพี่พี่หนุ่มกับพี่อะไรนะน้องแก้ม
้
ขวัญ
พี่ขวัญ
ลงพุงแล้วนะคะ เห็นไหมน้องแก้ม
อ้วนเลยกะจ้ะ
อ้วนลงพุงเลยอ่ะ แม่เพิ่งเห็นพี่หนุ่มเมื่อวานตอนที่ว่าบอกว่า600,000 sub แล้วนะเนี่ยคลิปอะไรนะ600,000 sub ของพี่หนุ่ม ลงพุง มาเห็นพี่ขวัญบอกล้าน sub แล้ว ลงพุงเลย ไอ้ยะลืมบ่วงนะครับลืมบ่วง มะนาวแม่คือเอามาอีกแล้ว นี่คือเอามะนาวมาแล้วนะ
นั่นไงจ้ะ ไม่ถืออ่ะ
ว่าแม่นอัน แกนหนึ่ง จิจะสต็อปกันแล้ว
อ้าวทำไม
ที่จริงเราอะไรอย่าง
อ่าโอเคแล้วจ้ะ
แก้มที่จริงเราน่าจะ ทอดหมูค่อยมาตำแตงอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยวแตงมันก็ คลายเครื่องหมดใช่ไหม
ทำไมสีมันน้ำตาลน้ำตาล
เปรี้ยว
อืมอยากกิน
เหมาะกัน อย่าลืมตอนกลับไปอย่าลืมซื้อน้ำปลาแดกมาให้ป้าวอนด้วยนะ ป้าวอนสั่งเลย ป้าวอนบอกให้เอา ของไม้ นี่ขวด35 บาท อันนี้ถ้าเกิดรสธรรมดานี่ก็35แต่อันนี้ สูตรพรีเมียม ขวดละ60 บาทจ้ะ แต่เราซอฟอันนี้เนาะแกมเนาะ
เธอ
ธัมโมสังโฆ อร่อยเกิน รอบดึกมีอีกแน่แก้ม รอบดึกเราตำอีก ปิดฝา เดี๋ยวไปทอดนี่ก่อนลูก ทอดหมูแดดเดียวจ้ะ ไป นี่ แก้มดู หมูแดดเดียวของแม่ nangnaree ก็จะหมักแต่น้ำปลา รสดี สองอย่างค่ะ ใส่แต่น้ำปลากับรสดี หมูแดดเดียวเนี่ย ก็อร่อยแล้ว สำหรับเราเนาะแก้มเนาะ
เจ้า
อุ้ย ตอนปิดเทอมเนี่ย nangnaree และเด็กๆ ไปอยู่ปากอิงมานะคะ 2 อาทิตย์ เพิ่งกลับมาอยู่เชียงรายได้ 2-3 วันเนาะ
เจ้า
วันอังคารนี้จะกลับปากอิงอยู่นะคะ วันอังคาร เพราะว่าวันจันทร์มีนัดเอารถเข้าศูนย์ แล้ววันอังคารเขาจะลงหนอง โอ้ย น้องแก้ม อังคารเขาลงหนองอิงน้อยนะ
ลงหนอง
เจ้า
คือหยังเจ้า
คือให้ลงฟรีว่าซั่น หนองอิงน้อยใกล้บ้านเราอะ
ลงฟรี
ลงหาปลา จับปลา ลงจับปลาฟรี อันนี้ก็ต้มน้ำนะจ้า ลวกมาม่า
เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาหารเย็น
นี่
ที่คุณแม่ทำให้เด็กๆ ทานวันนี้
ก็คือ หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
ไหนต่อ
ตำแตง
ตำแตง แล้วก็
เจ้า
ผักกาดจอ จอผักกาดนะคะ
ผักกาดจอเหลือเมื่อเช้าเนาะ
เจ้า
ผักกาดจอเมื่อเช้านี้ กินกันไม่หมดค่ะ
อร่อยมาก
ก็เลยเอามาอุ่นกินอีกรอบนะจ๊ะ โอ้ย หมูแดดเดียวน่ากิน เดี๋ยวรอพี่กันไปเอาขาตั้งกล้องก่อนค่ะ
อ้วน
เจ้า ชิมดูน้องแก้ม เดี๋ยวแม่รอพี่กันไปเอาขาตั้งกล้องมาก่อน
มันก็ชิมมาแล้ว
ชิมแล้วก็แอบชิมแล้วเนาะ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ แม่นึ่งข้าวเหนียวให้ร้อนๆ เลยจ้ะ
แซ่บมาก
โอ้ย เปิดเลยลูก สายมันหวานหรือเปล่า
อืม
โอ้ยทุ่งเข้ากับงามแทงงามมาแกมมายุมันยา
เฮ้ย
โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆนุ่มๆข้าวกอขอ
อ๋อ โอ้ยร้อนร้อนร้อน
นี่ควันละอุ นี่แก้มกินก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวไม่รอขาตั้งกล้องพี่กันครับนึง
เจ้า ชิมของมาคิดต้อง
กินกันเลยจ้ะ ขาตั้งกล้องหาไม่เจอนะจ๊ะสงสัยจะลืมไว้ที่ปากอิงนะจ๊ะ
เหรอ
ก็เลยได้แบกิวมาแบกันมาเป็นขาตั้งกล้องนะจ๊ะ แบกันก็น้ำลายหกไปเลยนะจ๊ะพี่กันมาดูตำแตงใกล้ๆลูก
โอ้
พี่กันมาดูใกล้ๆเลยครับ กันครับ
สะใจเฮ้ย
กำลังซูมอยู่ครับ
มันต้อง
<laughs>
อร่อยบ่ครับมาเก็บ
ซูม
ตำแตงอร่อยบ่ อร่อยบ่ครับ <laughs> นี่กันมะเขือเทศ
เฮ้ยบัง
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กันแม่กินกับมะเขือเทศ แกมจกเข้าน้องได้ไหมลูก
อ๋อครับครับครับ นี่แค่นี้พอ
<laughs> มาเก็บจ้องหน้าแม่
เฮ้อร่อยบอก
ต้องมาจ้องหน้าแม่เยอะ
<laughs> บอกแม่ครับมาเก็บจ้องหน้าแม่
ว่าแม่กิน
ครับ
ส้มตำของมาเก็บ นั่นเป็นแบบประเภทเลยครับ
เด็ด เส้นเหลือง
ก็จอผักกาดแล้วก็หมูแดดเดียวของแม่ลี
นี่ หมูแดดเดียวของมะลีจะซื้อเนื้อเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ
นั่น
เนื้อสั
ติดมัน
นนอกติดมัน แม่จะชอบซื้อในบิ๊กซีหรือโลตัสโลละ100 บาทอะไรเงี้ย108 บาท บ้านเราชอบกินแบบเนื้อแบบมันๆอย่างเงี้ย <laughs> บ้านเราก็เลยมีแต่คนอ้วนๆนะจ๊ะ
ไม่ใช่เราเรียกว่ากินดีอยู่ดี เลย
<laughs> นี่มัน กินมาเหอะมันอ่ะเก็บอ่ะ
อ้วนแบบพอดีพอดีโอ้ยเก็บไปเลย
อุ้ยมันเก็บยังกินนั้น
มาเก็บครับ
อ๋อ
โอ้โห
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมครับ
แต่มันก็อร่อยจริงนะแม่
อร่อยไหมครับ
อร่อยบอกเข้ามาเก็บ
อร่อยอร่อยจ้ะ นี่เว้ยผม
น่าจะอร่อยน่าดูเลยนะครับจากหน้าตา
เตรียมซิมแล้วนะลูก
ที่ลาประทา
ชิมแล้วจ้ะชิมของเมื่อ
ไอ้แม่ข้อซิมได้เนอะครับ
กี้ ก็แบบ ปกติแต่ก็อร่อยอะ
อร่อย แต่แม่ใส่น้ำตาลเท่าไง กินข้าวกับหมูป่ะ
สอบแบบ
กิน
โอเคขอบวกอัน
ก็กินมาม่าเผ็ด
จริงๆมันเป็นแบบน้ำแบบนี้ แต่ว่าแกมาปรุงเป็นแบบแห้ง
มันยังประเภทต้องเพิ่มพริกป่น เพิ่มเลยเพิ่มเลย เอาเพิ่มพริกป่นกา มาเก็บครับอาหารมื้อนี้อร่อยไหมครับ ไม่อร่อยกดแชร์อร่อยกดไลค์ครับ
ไม่อร่อยกดแชร์อร่อยกดติดตาม
และกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่ง
สรุปมากดหมดเลย
ครับ ทั้งอร่อยและไม่อร่อย
หมูเดียวอร่อยนะแก้มเนาะ
อร่อยอร่อยจ้ะ
เอาไปปักอิงด้วยลูก เอาไปอ๋อพี่กันอยากกินอะ
อร่อยมาก เฮ้ย
ไม่ต้องมาถ่ายแม่เต็มๆเลยจอผักกาดเหลือเมื่อเช้าพี่กันแม่เก็บไว้ให้พี่กันคนเดียวเลยนะ พี่กันครับแม่กับน้องแก้มจะกินนี่หมดแล้วแม่กับน้องแก้มเหลือจอผักกาดให้พี่กันเนอะ
พี่รันชอบไงเลยจะเหลือให้
ครับ อ๋อเนาะ <laughs> พริกป่นพริกป่น
บัง
โอเคเอาเพิ่มเลยเอาเพิ่มเลย
มาเก็บอร่อยมากเลยนะครับ
อืม เนาะ พี่แบบไหน มันบอกเอา
ของยำยำ เอาเลย
โปรแกรมเที่ยวของ nangnaree นะคะที่จริงนางพี่กันหันหน้าหาแม่ที่จริง nangnaree อ่ะจะพาเด็กๆอยู่ลาวหลายวันหน่อยแต่พอดีอากาศไม่ดีค่ะ มาเก็บนี่เลือดกำเดาไหลเลย อากาศไม่ดีเราก็เลยรีบกลับที่ไปเที่ยวกับนางบุญตาที่ทีแรกว่าจะอยู่หลายวันนะคะ ก็เลยรีบกลับมาอยู่เชียงรายก็เดี๋ยวนี้อากาศโล่งหมดแล้วเนี่ยเห็นภูเขาโล่งหมดละ
มันก็ สบายเลย
เริ่มสบายละ
โอ้ยน้อยนะ โอ้นก
เฮ้ยนกหัวขวาน ก็เลย แต่ว่าตอนสิ้นเดือนเมษาเนี่ยสิ้นเดือนนี้จะไปส่งพี่กันจะไปรับพี่กันที่ดรีมเวิลด์
เฮ้ยอยากเห็นจังเลย
ที่กันไปเข้าค่ายของโรงเรียนดาวในร้อยมา
ว่าจะลองให้หาแม่ก่อน
ไปรับพี่กันแล้วก็จะพาไปเที่ยวบ้านย่า
บลองให้
เราจะไปนอนบ้าน ย่าระเบียบ 1คืน
อืมอร่อย
ไปนอนแถวชลบุรี1คืนแล้วก็ไปนอนระยอง1คืน นี่ก็กลับมาแม่ก็กะว่าจะ ไปนอนที่กรุงเทพอีกสัก2คืนแล้วก็ระหว่างทาง1คืนรวมๆก็น่าจะเป็นอาทิตย์นะคะ แต่ว่า
อุ้ย
nangnaree ไอ้นางบุญตาอยากไปเที่ยวทะเลด้วยแต่โปรแกรมของ nangnaree คือไปหลายวัน จะรีบไปรีบกลับไม่ได้ค่ะขับรถไม่ไหว แล้วก็ เหนื่อยไหนๆไปแล้วเราก็ไปคุ้มๆ อาหารมื้อนี้เป็นไงมั่งครับมาเก็บ
อืม
จะได้ใส่ผงยำครึ่งเพิ่ม
เค็มมากครับ
ก็ใส่น้ำกา ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่ง
แต่อร่อยมากเผ็ด
อะไรครับ พี่กันสะกิดสะกิดอ๋ออยากกินอีกเหรอครับ
แมนครับ
ได้เลยครับ <laughs> ตากล้องเรามีความอดทนสูงมากครับ
แน่นอนครับ ฝึกฝนจากป่าแอตเลติก
เอาครับ
แอตเลติกมีน้ำแข็งกะครับ
แมวฮือครับ กันกี่นาทีแล้วลูกถ่ายนะ
5:30ครับ
โอเครวมนั้นก็น่าจะถึงละ โอเคหันมาทางแม่เลย ก็ ปิดคลิปนี้ก่อนนะคะเพราะว่าพี่กันเป็นคนถ่ายให้พี่กันบอกหิว หิวอะไรเมื่อกลางวันไปกินบุฟเฟ่กับพ่ออยู่เลย ชาบู
อิ่มแล้วก็ไปเดินเล่นกับแม่ช้อปปิ้งกับแม่จนหิวครับ
โอเค คลิป ทำกับข้าวเย็นให้เด็กๆวันนี้ก็ เป็นอันถูกใจเด็กๆเหมือนกันเนาะมาเก็บถูกใจไหมครับ <laughs> เยี่ยมไหมครับ อย่าลืม
กด Subscribe กดติดตามกดไลค์
ฮะ ฮะ
ใช้กดแชร์
อุ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
แล้วก็ อ๋อกินอร่อยเกินครับ
นี่ดูมาเก็บกินนะครับนี่โอเคค่ะอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมพวกเรามาอย่าง ต่อเนื่อง nangnaree ทำพี่กันใกล้หน้าแม่เกินไปหรือเปล่าแม่ขาดความมั่นใจโน้แม่ขาดความมั่นใจวันนี้
เป็นอย่างครับ แม่สวย
nangnaree ทำคลิป YouTube มา7 ปีแล้วนะคะ <laughs> แต่เพิ่งจะมา
7 ปีเขาเสียคิด
7 ปีอะไร7 ปี nangnaree
ละ
แต่เพิ่งจะมาเห็นผล
ละ
ก็ปีนี้แหละค่ะ เฮ้ยไม่ใช่ปีนี้สิ้นปี ตั้งแต่ปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วเป็นต้นไปนะคะที่เพิ่งเห็นก็ยังไม่เท่าไหร่ก็เลย เขาเริ่มจะต้อแตแล้วค่ะก็เลย หันมาเป็นมือกล้องให้ ฮอตเซียคิดกับ nangnaree ดีกว่า
สบายสุด
โอเคค่ะจบคลิปแล้วค่ะขอบคุณค่ะมาเก็บ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่
แล้วเก็บชูเลข4ทำไม
กดติดตามใช่กดแชร์
กดติดตามใช้กดแชร์บ๊ายบาย